สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการหมอดูทองคำนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ไต้หวันนะครับ ก็มาทำรายการเฉพาะกิจให้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนทองคำทุกท่านครับจะได้นำคลิปนี้นะครับไป ใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับ ในช่วงของวันที่ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เเวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา สิบโมงเช้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวลาที่ไต้หวันก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ตอนนี้หลายคนที่ต้องการจะปรึกษาผมเรื่องทองคำนะครับ ก็อาจจะโทรติดต่อไม่ได้นะครับ ยังไงก็แอด ไอ ดี ไลน์ หาผมแล้วกันนะครับ ที่เติ้งนะครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ T E R N G นะ ก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับถือว่าใครต้องการคำถามอะไรครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับ แล้วก็ อาทิตย์หน้านะครับ ผมกลับเมืองไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดต่อกันได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมขอเริ่มต้นจากคนที่ลงทุนทองคำแบบ Gold Spot ก่อนละกันนะครับ ผมอัปเดตให้แบบนี้นะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึง สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบหกจุดห้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองแท่งออนไลน์นะครับ เก้าจุดห้า เนี่ยก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ภาพรวมนะครับทองคำเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ แต่ก็เสียสมดุลแล้วนะครับ ส่วน เทรนระยะยาวครับนะก็ยังเป็น ขาลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสียสมดุลเหมือนกันนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยทั้งขาขึ้นระยะกลางกับขาลงระยะยาวเนี่ยมันเสียสมดุลทั้งคู่นะครับ ทองคำเนี่ยจะออกมาในทรงแบบไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ซึ่งรับรองว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยวิ่งสนุกแน่นอนนะครับ เพราะว่ากรอบทองคำเนี่ยจะเคลื่อนไหวในกรอบที่เริ่มบีบตัวเข้าหากันเรื่อยๆนะครับ กรอบทองคำใน สองสาม วันนี้ครับจะเคลื่อนไหวที่ สองพันสามร้อยสามสิบ จนถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ทีนี้พอทุกคนรู้กรอบทองคำแล้วนะครับ ก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าไอ้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ในส่วนของจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ก็อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำครับวิ่งป้วนเปี้ยนที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันสามร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ทะลุเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวก็ได้ หรือจะกลับตัวลงมาที่เทรนขาลงระยะกลางก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ เรามาลุ้นกันนะครับว่าในกรอบ สองสามสามศูนย์ ถึง สองสามเจ็ดศูนย์ นี้นะครับทองคำจะเลือกข้างไหนใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าเลือกข้างแน่นอนนะครับ ทีนี้ ถ้ามันเลือกข้างแล้วนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสมมุติก่อน ถ้าเกิดมันย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับหลุดต่ำกว่า สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้นะครับเป้าหมายขาลงเนี่ยนะครับกรอบแรกเลยอยู่ที่กรอบราคา สองพันสามร้อยสาม จนถึง สองพันสามร้อยห้า เหรียญนะครับแล้วกรอบที่สองครับจะอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อยแปดสิบห้า จนถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับทองคำเนี่ยสามารถ rebound ทะลุ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายกำไรกรอบแรกเนี่ยครับจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบ จนถึง สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับกรอบที่สองครับอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม จนถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็กรอบที่สามครับอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยหก เหรียญจนถึง สองพันสี่ร้อยสิบ เหรียญนะครับนี่คือเป้าหมายทั้งขาลงขาขึ้นทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นใน สองสาม วันนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงมาเนี่ยนะครับให้ตั้งเปิดขาย sell stop ครับรอไว้เลยที่ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับจะกินกำไรแบบ step step ลงมาก็ได้หรือจะถือยาวๆแล้วไปรอกินกำไรเลยที่ราคา สองพันสามร้อยสามสิบห้า จนถึง สองพันสามร้อยสามสิบแปด เหรียญได้เลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นทองคำเนี่ยลงต่อไปที่ สองสามสามศูนย์ ได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดหลุดลงไปได้โอเคมันก็จะเป็นไปตามแผนที่บอกเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่หลุดนะครับทองคำนะครับก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับกลับไปที่จุดเดิมนั่นเองนะครับ ต่อมา สำหรับคนที่อยากเปิดซื้อ buy นะครับก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา สองสามหกศูนย์ สองสามหกสี่ สองสามหกแปด นะครับถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้นะครับจะกินกำไรเป็น step นะครับหรือจะถือยาวๆเนี่ยไปกินกำไรที่ สองสามเจ็ดเจ็ด จนถึง สองสามแปดศูนย์ ได้เลยนะครับฟลุกจริงๆครับจะไปจบที่ราคา สองสามเก้าศูนย์ เหรียญนะครับ ต่อมาครับใครรอซื้อของถูกนะครับผมแนะนำให้รอซื้อเพียงกรอบเดียวเลยนะครับ สองพันสามร้อยสามสิบห้า จนถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับไม่เห็นกรอบนี้ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าถ้ามาหลุดต่ำกว่า สองสามสามศูนย์ ลงไปได้ครับเราต้องคัดลอสนะครับแล้วเราก็จะเจ็บตัวน้อยลงนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครรอซื้อของถูกครับแนะนำให้รอกรอบนี้เท่านั้นนะครับไม่เห็นไม่ซื้อนะ สองสามสามห้า ถึง สองสามสี่ศูนย์ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าทองคำนะครับไม่หลุดต่ำกว่า สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับแนะนำว่าให้ซื้อบายอย่างเดียวนะครับย่อลงมาซื้อย่อลงมาซื้อนะครับถ้าเกิดทองคำทะลุ ส สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ เพราะทองคำเนี่ยขึ้นต่อแบบเต็มตัวเลยนะครับ มีโอกาสที่จะไหลทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับ เกิน สองพันสี่ร้อย เหรียญด้วยเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เล่นตามแผนนี้ก่อนละกัน แต่ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับ ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้นะครับ ก็ให้ stop loss ไปก่อนนะครับ แล้วก็เล่นเป็นฝั่งขาลงหรือว่าฝั่ง sell แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเงินในพอร์ตพอนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้อง stop loss ก็ได้นะครับ ถือรอไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวทองคำมันลงไป เดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมานะครับ ส่วนทองแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ผมสรุปเพียงข้อเดียวง่ายๆ ใช้ง่ายๆ จำง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทองคำแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ย่อลงมานะครับ ซื้ออย่างเดียวยังไงก็ขึ้นนะครับ จำแค่จุดนี้จุดเดียวคือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับ จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ย่อลงมาซื้ออย่างเดียวนะครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ แต่ผมให้ระวังนิดนึงนะครับ ที่ด่านราคา สี่หมื่นหกร้อย นะครับ สี่หมื่นหกร้อย เนี่ยมันจะเป็นจุดเทขายนะครับ ระยะสั้นนะครับ มีโอกาสที่จะไหลลงไปเนี่ยทดสอบด่านราคา สี่หมื่นสี่ร้อย บาทได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นหกร้อย กับ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทลงไปได้นะครับ เอ่อ เทรนขาลงนะครับ มันจะเริ่มทำงานนะครับ ทองคำเนี่ยจะไหลลงไปขยับเปิดขาย sell ก็ได้นะครับ แล้วไปรอกินกำไรเนี่ยที่ประมาณ สี่หมื่นสองร้อย จนถึง สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท กับ สี่หมื่น ถ้วน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าลงมา สอง จุดนี้ ใครรอดักซื้อ buy ตรง สอง กรอบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ย่อลงมาและเดี๋ยวมันจะเด้ง rebound กลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่น ถ้วนได้นะครับ อย่าไล่ซื้อแล้วนะครับ รอผมกลับมาให้สัญญาณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงมีแค่นี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะกลับมารายการพิเศษให้นะครับ ในวันศุกร์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ